ตัวนี้ก็คือชื่อว่าเทพาโลครับเป็นตัวไม้หอมที่เรารใช้กันมาตั้งแต่สมัยสุขโขทัยแล้วครับเราตั้งใจที่จะทําให้ตัวชาเทพาโลเนี่ยครับ,รบเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกบอนที่ส่งไปกาตาร์เนี่ยครับ,รบก็คือส่งไปแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายก็ล็อตหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ยอดอยู่ที่ประมาณ2 0 0 0 0นกว่าบาท โอ้ยกลิ่นทะเลใต้นี่ต้องบอกว่ามันสดชื่นมากมากคุณผู้ชมฮะอ่าแล้วมาเรียบร้อยครับกับสัญญาณแจ้งเตือนพิกัดชีช้ไปธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารอมสินนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าวันนี้ครับเรามาอยู่ที่จังหวัดพังงาเพราะธุรกิจของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆและไม่ธรรมดาเลยนะฮะเพราะว่าเขาใช้พืชสมุนไพรพื้นถิ่นนะนำมาแปรรูป<ๆ><ๆ>เพื่อเพิ่มมูลค่าครับและรายได้เนี่ยหลักแสนต่อเดือนคุณผู้ชมฮะเยอะมาก และยิ่งไปกว่าน,นั้นครับเขาเข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยนะฮะแล้วก็ได้ประกวดสุดยอด GSB Chain Maker ปี2022ด้วยธุรกิจนั้นจะเป็นยังไงและจะปังขนาดไหนตางผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณรุตนะฮะเจ้าของชาที่เรียกว่าเป็นชาดีทีเด็ดมีพืชสมุนไพรผสมอยู่ด้วยครับใช่ไหมฮะสวัสดีครับคุณรุตครับสมาคุยกันเุื่องชาดีกว่าคุณผู้ชมฮะคุณรุตครับพืชสมุนไพรพื้นถิ่นที่เรานำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าที่พูดถึงนี้คืออะไร จริงๆตัวนี้ก็คือชื่อว่าเทพาโรครับเทพาโรเทพาโรเนี่ยจริงๆเป็นตัวไม้หอมที่เรารใช้กันมาตั้งแต่สมัยสุขโขทัยแล้วครับเราก็เอาตัวที่เป็นมเมล็ดเนี่ยครับ <S <S ไปตากไล่ความชื้นในตัวมเมล็ดอ่าแล้วเราก็เลยเอาไปบีบเป็นน้ํามันหลังจากที่เราบีบน้ํามันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย <S 2> <S 2> <S 2> เราจะได้ออกมาเป็นเนี่ยค่ะเป็นลักษณะเป็นผงแบบนี้เราก็เลยเอาตัวกากตัวนี้ครับไปผ่านกระบวนการฆ่าเชื้ออะไรต่างๆแล้วก็รรเราจะไปตรวจเชื้อจะอิงจากประกาศราชกิิจานุเบกษาที่เป็นเกี่ยวกับชาครับ พูดถึงสรรพคุณหน่อยนะฮะว่าเทพทารเนี่ย,ยช่วยอะไรสิ่งที่ช่วยเลยก็คือจะช่วยขับลมขับลมในร่างกายของเราแล้วก็จะปรับสมดุลของธาตุในร่างกายของเรา<ม>แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในร่างกายก็คือคือถ้าเกิดว่าแบบทานชาข้าไปแล้วว่าจะรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นรู้สึกรีเฟรชอ,ออดีเหมือนกันนะฮะแล้วเป็นยังไงมายังไงอ่ะหันมาทําธุรกิจเกี่ยวกับสมุนไพรตรงนี้ได้ก็ <S <S ตอนปี2563ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ค,บคือเราก็ดูแนวโน้มของทิศทางการตลาดของหลายๆผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ,รบแล้วก็ปรากฏว่าธุรกิจของสมุนไพรเนี่ยครับเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้นทุกปีแล้วก็เรามีความสนใจในเรื่องของสมุนไพรอยู่แล้วรเราเลยรู้สึกว่าเอ,อ้ยแบบเราอยากจะทําอะไรที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นของจังหวัดพังงาอยากจะทําอะไรให้ให้เป็นอัตลักษณ์เป็นลักษณะเฉพาะของพังงาก็เลย มีความคิดที่อยากจะทําชาตัวนี้ขึ้นมาที่เลือกชาตัวนี้เนี่ยเลือกเทพทาโรเพราะว่าเทพทาโรเป็นพันไม้พระราชทานประจํจังหวัดพังาด้วยครับอ๋ครับสิ่งที่เราตั้งใจครับเราตั้งใจที่จะทําให้ตัวชาเทพทาโรเนี่ยครับ,รบเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกโอ้โหแล้วตอนนี้เราเริ่มนับหนึ่งแล้วยังฮะเริ่มแล้วครับรรก็ตอนนี้เรามีส่งออกไปที่ประเทศกาตาร์ครับบนตับแทะของเรา ีมตอนที่ส่งไปกาตาร์เนี่ยครับก็คือส่งไปแบบไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายก็ล็อตหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ยอดอยู่ที่ประมาณ200,000กว่าบาทเยอะนะต่อต่อล็อตต่อล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งเยอะไหมครับฟังไปก็ล็อตหนึ่งส่งไปประมาณเออห้าร้อยกล่องคุณยอดเลยอย่างนี้นอกจากของจะปังแล้วขายของดีแล้วผมจะต้องทดลองฮะผมจะต้องเป็นผู้ทดลองให้คุณผู้ชมได้รู้จริงๆว่าดีขนาดไหนนะได้แต่ให้คนรู้ท่าทีผม ห,ได,ไ,หได้เลยครับ,รบมาลองกันดีกว่าคุณผู้ชมครับเรามาลองชิมชาของคุณรุตนะฮะชาสมุนไพรเทพทาโรกันดีกว่ามาคุณรุตครับกาต้มน้ำอยู่ข้างหน้าเราแล้วอย่ารอช้าครับครับโอเคค่ะให้เปิดโอเค,อเ,ค,คเทพทาโรปับเรียบร้อย โอเค mm. เรามาชิมกันดีกว่า mm. คุณผู้ชมครับ mm. ชาสมุนไพรเทพทาโรต้องร้องจริงๆอยากให้ร้องมากเลยดีมากๆเลยนะครับวันนี้ส่วนตัวแล้วผมว่าให้ติดตั้งิบเลยนี้ชอบมากจริงค <laughs> ครับผม คุณรุ่ครับคุณรุ่เป็นอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารอมสินด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีถึงการไปประกวดสุดยอด GSB Chain Maker ปี2022ด้วยใช่ถูกไหมครับผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างไฮไลย์เราฟังหน่อยว่าเราได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้างจากการที่แบบว่าเข้าร่วมกิจกรรมของธนาคารอมสินอยู่หลายๆกิจกรรมอะไรเงี้ยครับรวมถึงกิจกรรมนี้ด้วยนะครับก็ได้ประโยชน์มากครับได้ประโยชน์กับผู้ประกอบการที่แบบว่ากําลังเริ่มต้นเลยอะไรเงี้ยคือแบบจากผู้ประกอบการที่แบบ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าได้เข้ามาร่วมกับอมสินแล้วเนี่ยคือคุณจะได้รับการแนะนำได้รับการชี้นําไปในทางที่แบบว่าให้แบบไปทางนี้ซีอะไรอย่างเงี้ยครับพูดถึงเรื่องเงินลงทุนบ้างดีกว่าคนรู้นะฮะใช้ไปเยอะเท่าไหร่ครับ เออตอนเริ่มต้นทำอันเนี้ครับเราก็ใช้ไปประมาณประมาณ50,000บาทครับก็คือในการทำแบบพวกแบรนดิ้งทำอะไรพวกนี้ครับก็คือจริงๆตัวเงินลงทุนเองนี่ก็คือเป็นเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับในสำหรับการที่แบบว่าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจเลยที่สุดเลยครับที่สุดเลยพอได้เข้าร่วมโครงการกับธนาคารอมสินเองเนี่ยเราก็ทราบมาว่า้แบบทางธนาคารออมสินเองก็จะมีสินเชื่อธุรกิจและ s m e นะครับที่แบบว่า ให้สิ่งเชื่อกับสำหรับผู้ประกอบการทุกท่านอะไรเงี้ยคือทางธนาคารออมสินพร้อมที่จะซัพพอร์ตนอกจากที่แบบเข้าร่วมโครงการแล้วเราได้ความรู้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะได้เงินลงทุนเงินทุนด้วยเงินทุนที่แบบว่าจะไปเริ่มต้นกิจการด้วยต้องบอกว่าเรื่องของเงินทุนนะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่สําคัญมากๆนะฮะหลายคนมีไอเดียปังๆนะฮะแต่ว่ายังขาดเรื่องนี้อยู่นะครับสบายใจได้เลยนะฮะเพราะาธนาคารออมสินพร้อมสน,สนับสนุนผู้ประกอบการ SME และ SME Start Up นะครับที่จะยกระดับมาตรฐานธุรกิจ SME ไทยสู่มาตรฐานสากลนั่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชมแล้วสนใจนะฮะสามารถติดต่อขอคำปรึกษาได้เลยนะครับที่ธนาคารอมสินทุกทุกสาขานะฮะหรือว่าเข้าไปสอบถามรวมถึงศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฮะต้องขอขอบคุณคุณรุตมากมากครับผมขอบคุณมากครับที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้เราได้รับรู้ในวันนี้นะครับครับ EP ต่อไปครับคุณผู้ชมครับกับชีพป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารอมสินนะฮะจะพาไปเจอธุรกิจอะไรจะปังขนาดไหนและจะเป็นยังไงติดตามให้ดีนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสว ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม